เอ็งเป็นผู้จัดการของบริษัทนี้ใช่ไหม
ใช่ ทำไมอ่ะ
เชิญครับ
พี่ต่อครับ คือผมถูกไล่ออกจากงานนะพี่ ตอนนี้ผมไม่มีที่ไปแล้ว พี่ช่วยหางานให้ผมทำหน่อยได้ไหม เงินเดือนเท่าไหร่ก็ผมไม่เกี่ยงนะพี่ ขอแค่ได้กินอิ่ม มีที่ซุกหัวนอนก็พอแล้วครับ
เรื่องแค่นี้นี่เอง เองไม่ต้องเป็นห่วงหรอก พี่มีโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งอะตอนนี้กำลังหาคนดูแลอยู่พอดี เองลองมาทำงานกับพี่ไหม ถ้าได้ผลกำไรแล้ว พี่ไม่เอาเปรียบเองแน่นอน
ขอบคุณพี่มากนะครับ บุญคุณครั้งเนี้ยผมจะไม่ลืมเด็ดขาดเลย ผมจะช่วยงานพี่ให้ดีที่สุดเลยนะพี่
ดีมากน้องรัก
อ้าว อาม
นี่พวกคุณสองคนรู้จักกันได้ไงเนี่ย
พอดีว่า อามเขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนของฉันนะคะ
บังเอิญจริงเลยนะอาม พลอย พาเพื่อนพี่กลับไปรอที่บ้านก่อนนะ ถ้าพี่เสร็จงานแล้วอ่ะพี่จะรีบตามกลับไป
ค่ะ
นี่คุณ ผมไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆนะ ทำไมคุณถึงชอบไอ้ต่อนั่นวะ เตี้ยก็เตี้ย สู้ผมไม่ได้เลยสักนิด
ฉันจะบอกให้นะ ฉันน่ะไม่ได้รักมันเลยสักนิดแหละ ที่ฉันชอบมันอะก็แค่เรื่องเงินเท่านั้นอะวันวันหนึ่งนะแทบจะไม่สนใจฉันเลยทำแต่งาน วันหนึ่งฉันคุยกับมันก็แค่ไม่กี่คำเองอะว่าแต่ในรถคุณเนี่ยแอร์เสียหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งอารมณ์เสียไปเลยนะจ๊ะ ผมมีวิธีที่ทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นได้
บ้าน่ะ เดี๋ยวใครเขาก็มาเห็นเข้าหรอก
จะมีใครเห็นละคุณ ผมรู้นะ ว่าคุณน่ะก็คิดเหมือนผมเหมือนกัน
งั้นเราเข้าบ้านกันดีกว่า
เอ๊ะหายไปไหนกันหมดเนี่ย หรือว่าพลอยกำลังจัดห้องให้แอม
เออพลอยคือผมทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนอาม คือฉันกลัวพี่ต่อเขาจะมาเห็นเข้าอ่ะ ถ้าเขาเข้ามาเห็นนะเราตายแน่เลย
จะไปยากอะไรล่ะคุณ เราก็แค่ ทำให้มันหูหนวกแล้วก็ตาบอดแค่นั้นแหละ
คุณพูดแบบเนี้ยแปลว่าคุณมีของดีใช่ไหม
ก็ต้องมีอยู่แล้ว เนี่ย ของดีจากต่างประเทศเลยนะ เพื่อนของผมบอกว่า แค่ใช้สองสามหยดแค่นั้นแหละ จากนั้น เราก็จะได้อยู่ด้วยกันอย่างสมใจเลยไงล่ะ แล้วเราก็ ยึดบริษัทมันมาเป็นของเรา
ยาตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำให้ตายใช่ไหมคุณ ถ้ามันตายเนี่ยเราติดคุกได้เลยนะ
ไม่ถึงตายหรอกคุณ ก็แค่ทำให้มันตาบอดหูหนวกพูดไม่ได้แค่นั้นแหละ กว่ามันจะรู้ตัว มันก็คงไม่เหลืออะไรละ หรือว่าคุณอ่ะ อยากจะทนใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยไง
คุณจะบ้าหรือยังไง ทุกวันนี้ฉันก็ทนตายห่าอยู่แล้ว เหมือนตกนรกทั้งเป็นเลย
ถ้าอย่างนั้น เรามาทำกิจกันต่อดีกว่า ทักมา เออพลอยพอดีว่าพี่ต่อให้ผมไปทำโปรเจกต์สำคัญอ่ะ ผมขอตัวก่อนนะ ไม่ให้กูทำอะไรตอนนี้วะเนี่ย
อ้าว
พลอย อาม ทำอะไรอยู่
พอดีว่าฉันกำลังจัดห้องให้อามอยู่อะ
งั้นผมไปออฟฟิศก่อนนะพี่
เดี๋ยว พลอย ไปส่งอามหน่อยสิ
ได้จ้ะ
ไปกันพี่
น้อง เรียกผู้จัดการบริษัทออกมาหน่อยสิ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เร็วๆหน่อย ชักช้าอยู่ได้
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เอ็งเป็นผู้จัดการของบริษัทนี้ใช่ไหม
ใช่ทำไมอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ หยุดนะหยุดหยุดหยุดฉันบอกให้หยุดไง ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ผมบอกให้หยุดไง ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจ อาม เองเป็นไงบ้าง พี่ขอโทษนะที่พี่มาช้าไป เอาเป็นว่าพี่จะเลี้ยงข้าวเองอะด้วยการขอโทษก็แล้วกันนะ พลอย พาอามไปโรงพยาบาลที ตรวจเช็คให้ละเอียดเลยนะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เป็นอะไรมาก
ไม่เป็นไรก็ต้องไป
ไปเถอะน่าไป
อาม พี่ขอโทษนะที่พี่ไปช่วยเองไว้ไม่ทันอ่ะ มาหมดแก้ว พลอยเทเบียร์ให้พี่หนึ่งแก้วสิ
ได้ค่ะ
พี่ไม่ต้องขอโทษผมก็ได้ครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรมาก บริษัทของพี่อ่ะก็เหมือนบริษัทของผม มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่ต้องดูแล
พี่ขอบใจเองมากเลยนะน้องรัก มาชนแก้ว กินสิ
ทานเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ โอ๊ย ใครปิดไฟเนี่ย ทำไมผมมองไม่เห็นอะไรเลย พลอย อาม
นี่พี่อย่ามาล้อฉันเล่นนะ พี่เป็นอะไรเนี่ย
พี่ต่อ พี่เป็นอะไรมากไหม ให้ผมไปส่งโรงพยาบาลไหมพี่
ผมไม่ได้ยินอะไรเลย พลอย
ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จสักที ไอ้ต่อ กูคิดว่ามึงจะมีดีมากกว่านี้นะ กูกับพลอยอะ ร่วมมือกันฮุบบริษัทมึงอะ
อาม พลอย
ส่วนเมียคนนี้ของมึงอะ กูจะเป็นคนดูแลต่อเอง
ดีใจจังเลยอ่ะ จะได้หลุดพ้นสักที เหมือนได้เกิดใหม่เลย
เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวดิอาม ฉันว่า ตรงนี้คงไม่เหมาะหรอก เพราะฉันเห็นหน้าพี่ต่อแล้วเนี่ย ฉันไม่มีอารมณ์เลย เราขึ้นห้องกันดีกว่า
พลอย อาม
พลอย ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าจะมีลูกสาวหน้าไม่อายอย่างนี้ แกพาผู้ชายอื่นเข้าบ้านได้ยังไง แกส่งเขาให้เป็นต่อได้ยังไง ฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นผู้หญิงสามส่อนแบบนี้ แกทำได้ยังไง
หนูขอโทษค่ะคืนนี้มันเริ่มก่อนอะ
ไอ้เลว มึง
พี่ต่อ ไหนพี่ตาบอดไม่ใช่เหรอ
ถ้าพี่ตาบอดอ่ะ พี่คงไม่เห็นแกสองคนที่ทำกับพี่หรอก อาม พี่เคยให้โอกาสแกแล้ว แกจำได้ไหม ตอนที่แกโดนตีที่ออฟฟิศอะ เรื่องทั้งหมดอะ พี่เป็นคนจัดฉากขึ้นมาเอง พี่นึกว่าแกจะคิดได้ แต่แกกลับไม่พลอยอะมาวางยาพี่
มันจะไปยากตรงไหนล่ะคุณ แล้วก็แค่ทำให้หูมันหนวกตามันบอดแค่นั้นแหละ เพื่อนของผมบอกว่าใช้แค่2-3 หยด จากนั้นเราก็จะได้อยู่ด้วยกันสมใจเลยไงล่ะ หรือว่าคุณอ่ะอยากจะทนกับใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปฮะ
จะบ้าหรือยังไง ทุกวันนี้ก็ทนจะตายหายแล้ว
ฮัลโหลชม พี่มีเรื่องรบกวนหน่อยอะ เล่นละครแทนพี่หน่อยสิ
ช่วยด้วยค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่หยุดอะเดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจ มาชนแก้ว
ดีจังเลยอ่ะ ได้หลุดพ้นสักที เหมือนได้เกิดใหม่เลยอ่ะ มีความสุขจังเลย ฉันว่าเราขึ้นห้องกันดีกว่า
พลอย อ้าว ฮัลโหลครับแม่ พอดีว่าพลอยป่วยหนักมากครับแม่มาดูพลอยที่บ้านหน่อยสิครับ
ได้ได้ได้แม่จะรีบไป
ค่ะแม่ คราวนี้แหละ พวกมึงต้องได้รับชะตากรรมที่พวกมึงก่อไว้
พลอยเป็นไงบ้าง
พลอยอยู่ข้างบนครับแม่ แต่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่แผนของแกไม่สำเร็จ
พี่ต่อครับ ผมขอโทษนะพี่ พี่ให้โอกาสผมอีกครั้งนะ ถือว่าเห็นแก่ที่เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันนะพี่
เพื่อนรักกันเลยเหรอ เพื่อนรักกันเขาสวมเขาให้กันแบบนี้เหรอ นี่เลยที่แกตอบแทนพี่ อยากกินแล้วใช่ไหม น้ำใต้ศอกอ่ะ
ขอโทษพี่ พี่ต่อ พี่ขอโทษ
แกออกไปเลยนะ
พี่
ชาติเนี้ย แกพี่มีอะไรต้องติดค้างอีก ออกไป
เป็นต่อ แม่ขอโทษด้วยนะ ที่แม่เลี้ยงลูกสาวไม่ดีเอง
แม่ไม่ผิดหรอกครับ ขอบคุณแม่มากนะครับที่เข้าใจผม อีก2 วันผมขอไปหย่ากับพลอยนะครับ ส่วนเงินที่ผมเคยโอนดูแลแม่ ผมก็จะโอนให้แม่ต่อไป แต่ผมไม่ขอใช้ชีวิต คู่กับพลอยอีก
พี่ต่อ ฉันขอโทษอะต่อไปนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกเลยนะพี่ฉันสัญญา
มันสายไปแล้วล่ะพลอย
กลับบ้าน